การทำสมาธิ คือการทำให้จิตใจจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง โดยไม่วอกแวก หรือเสียสมาธิไปกับสิ่งแวดล้อมรอบข้าง นอกจากนี้ยังเป็นการสำรวมใจให้แน่วแน่ เพื่อกำจัดความฟุ้งซ่าน และทำให้จิตใจสงบ สามารถตระหนักรู้ตนเอง และมีจิตสำนึกในการทำงานอย่างเหมาะสมได้ ในการทำสมาธินั้นเป็นองค์ประกอบหนึ่งของการประกอบพิธีทางศาสนาในหลายศาสนา ซึ่งศาสนาที่นำเรื่องของสมาธิมาใช้ในการพัฒนามากที่สุดก็คือศาสนาพุทธ แต่ถ้าจะกล่าวกันตามจริง เรื่องของการทำสมาธินั้นมีมาตั้งแต่สมัยโบราณ และยาวนานกว่าการกำเนิดของพุทธศาสนาเสียอีก ปัจจุบันเรื่องของการทำสมาธินั้นถือเป็นสิ่งสากลที่ได้รับการยอมรับทั่วโลก เพราะไม่ได้จำกัดอยู่แค่เป็นการประกอบพิธีทางศาสนาใดศาสนาหนึ่ง แต่เป็นเรื่องที่ทุกคนสามารถทำได้ เพื่อพัฒนาสุขภาพกายและสุขภาพจิต ซึ่งนับตั้งแต่ปี พอศอสองพันห้าร้อยสาม เป็นต้นมา มีผลงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของการทำสมาธิเกิดขึ้นมาอย่างมากมาย ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ที่ทำเรื่องนี้มากที่สุดก็คือ ดอกเตอร์เฮอร์เบิร์ต เบนสัน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ทางอายุรศาสตร์แห่งโรงเรียนแพทย์ มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสถาบันวิจัยทางการแพทย์เกี่ยวกับร่างกายและจิตใจ Mind Body Medical Institute ในฮาร์วาร์ดได้สร้างองค์ความรู้ทางด้านกายและจิตไว้เป็นจำนวนมาก ในการฝึกสมาธินั้นมีประโยชน์อย่างมากกับทุกๆคน และเป็นประโยชน์อย่างยิ่งกับนักเรียน เพราะจะช่วยให้พวกเขามีสมาธิในการเรียน และมีกระบวนการคิดที่พร้อมสำหรับการเรียนรู้ ซึ่งการฝึกสมาธิสำหรับนักเรียนนั้น อาจไม่จำเป็นต้องให้พวกเขานั่งสมาธิ และกำหนดลมหายใจเฉกเช่นเดียวกับการฝึกสมาธิของผู้ใหญ่ เพราะวิธีเหล่านี้อาจทำให้รู้สึกเบื่อ และส่งผลให้พวกเขานั้นมีทัศนคติที่ไม่ดีต่อการฝึกสมาธิ ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของเขาในระยะยาว ตามปกติแล้วเด็กและเยาวชนนั้นมักจะมีสมาธิจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ตนเองชื่นชอบอยู่แล้ว เช่น การสร้างสรรค์ผลงานศิลปะ การฟังเพลง หรือการเล่นเกมที่ต้องใช้สมาธิ ดังนั้นในการใช้กิจกรรมเหล่านี้มาช่วยส่งเสริมให้นักเรียนมีสมาธิมากขึ้นนั้น นับว่าเป็นแนวทางที่เหมาะสม ซึ่งการส่งเสริมให้นักเรียนนั้นมีสมาธิสามารถดำเนินการได้ดังนี้ การนับลมหายใจเข้าออก ก่อนเริ่มทำกิจกรรมต่างๆ อาจลองให้นักเรียนฝึกสมาธิโดยการหลับตาและนับลมหายใจเข้าออก เช่น หายใจเข้านับ หนึ่งถึงห้า ในใจ จากนั้นก็หายใจออกนับ หนึ่งถึงห้า ในใจ และทำสลับกันเช่นนั้นจนครบเวลาที่กำหนด ใช้กิจกรรมศิลปะ การใช้กิจกรรมศิลปะเป็นงานที่ช่วยพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ และยังส่งผลให้นักเรียนมีสมาธิมากขึ้นด้วย เพราะในการทำงานศิลปะ พวกเขาจะต้องมีจิตใจจดจ่ออยู่กับการทำผลงานของตนเองในช่วงระยะเวลาใดเวลาหนึ่ง ซึ่งถ้ากิจกรรมศิลปะนั้นเป็นกิจกรรมที่พวกเขาชื่นชอบด้วยแล้ว ก็จะส่งผลดีต่อการพัฒนาทักษะและอารมณ์ของเขาอย่างมาก เปิดเพลงบรรเลงในระหว่างทำกิจกรรม เพลงบรรเลงที่เป็นลักษณะของ Relaxing Music นอกจากจะช่วยให้ผ่อนคลายแล้ว ยังช่วยเสริมสร้างสมาธิให้กับผู้ฟังได้อีกด้วย ดังนั้นการเปิดเพลงบรรเลงในจังหวะเบาๆ ระหว่างที่นักเรียนกำลังทำกิจกรรม จะช่วยให้นักเรียนมีอารมณ์ดีและมีสมาธิมากขึ้น เดินสมาธิ การกำหนดจิตทำสมาธิในระหว่างเดิน โดยการตั้งจิตรับรู้การก้าวแต่ละก้าวของตัวเองอย่างช้าๆ หรือที่เรียกว่าเดินจงกรม หรืออีกวิธีหนึ่งในการฝึกสมาธิ การให้นักเรียนเดินจงกรมทุกเช้าในบ้านหรือช่วงเย็นๆ ขณะที่เดินออกไปซื้อของ จะช่วยให้นักเรียนมีสมาธิและมีสติมากยิ่งขึ้น หนังสือเล่มโปรด ลองหาหนังสือเล่มโปรดให้นักเรียน และให้เวลาพวกเขาสำหรับการอ่านมัน ถ้าหนังสือเหล่านั้นเป็นเรื่องราวที่พวกเขาชื่นชอบ เขาจะมีสมาธิกับการอ่านหนังสือ ซึ่งวิธีนี้คือการฝึกสมาธิที่ดี และยังส่งเสริมทักษะด้านการอ่านให้กับนักเรียนอีกด้วย การออกกำลังกายแบบโยคะ การทำโยคะเป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งที่เป็นการหลอมรวมกาย จิต และวิญญาณเข้าเป็นหนึ่งเดียวกัน โดยใช้การเคลื่อนไหวอย่างช้าๆ และยืดหยุ่นผนวกเข้ากับการควบคุมลมหายใจ ทำให้การฝึกโยคะนั้นนับเป็นการส่งเสริมสมาธิรูปแบบหนึ่ง ซึ่งการส่งเสริมให้นักเรียนออกกำลังกายกับการทำโยคะอย่างง่ายๆ เป็นประจำ จะช่วยให้นักเรียนนั้นมีสมาธิและส่งผลดีต่อสุขภาพเป็นอย่างมาก สวดมนต์ก่อนนอน การสวดมนต์เป็นพิธีกรรมทางศาสนาอย่างหนึ่งที่มีในทุกๆศาสนา ซึ่งเป็นการเอ่ยสรรเสริญและกล่าวถึงหลักคำสั่งสอนต่างๆของศาสนานั้นๆ เพื่อให้ตัวเองระลึกถึงและเป็นมงคลกับชีวิต การสวดมนต์ที่ถูกต้องนั้น ผู้สวดจะต้องมีสมาธิตั้งมั่นอยู่ในการสวดมนต์ ซึ่งจะให้ผู้สวดได้ประโยชน์จากการสวดมนต์อย่างเต็มที่ ดังนั้นควรส่งเสริมให้นักเรียนสวดมนต์ก่อนนอนเป็นประจำ และถ้าเป็นไปได้ หลังจากสวดมนต์แล้ว อาจลองให้นักเรียนนั่งสมาธิสักห้านาที ก่อนที่จะเข้านอน จะช่วยให้นักเรียนนั้นรู้สึกผ่อนคลาย มีสมาธิ และเมื่อเข้านอนจะทำให้เขาหลับสนิทมากยิ่งขึ้น